ตัวกลิ่นเสื้อผ้าที่อับแห้งอับอ่ะมันอยู่กันจนชินกับความสกปรกแบบนั้น ห้องน้ำมันเป็นบล็อกอ่ะ นึกจินตนาการบล็อกออก สูงแค่นี้ นั่งยองๆก็เห็นหัว เพื่อที่จะป้องกันความปลอดภัยแล้วห้องน้ำเด็กผู้ชายไม่ได้สะอาดมันทำความสะอาดกันเองมันไม่ได้เจ้าไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดนะเด็กๆเขาทำความสะอาดกันเองแล้วเด็กผู้ชายมันจะเอาอะไรมาสะอาดนักหนาใช่ไหมก็พยายามมีผู้คุมเนี่ยควบคุมความประพฤติอยู่ อย่างนี้อาจารย์ก็เห็นว่าเออ มันเป็นโทษเนี่ยเนี่ยโทษของการเกิดแล้วเขามีความเห็นผิด ในว่าจะเป็นลักษณะของการใช้ชีวิตในครอบครัวเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นความเห็นผิดในการใช้ชีวิตของเขาเดินมาสู่การที่เขาเนี่ยต้องมาถูกจองจำแต่เมื่อเขาทนแล้วเนี่ยถ้าอาจารย์พอจะช่วยอย่างทัณฑสถานหญิงเมื่อวานเนี่ย ชลบุรีเนี่ยขอสีทากำแพงก็ชี้กำแพงให้อาจารย์ดูอู้กำแพงมันใหญ่โตตอนเราเดินเข้ามาเราไม่เห็นเลย เขาก็อยากจะทาสีใหม่เพื่อให้คนเนี่ยเข้ามาที่นี่แล้วจะได้ซื้อของช่วยเหลือให้โอกาสกับคนที่ติดคุกอ่ะ คนติดคุกโอกาสมันให้ยากเนาะเข้าใจได้ แต่อย่างน้อยเราให้โอกาสผ่านทางเนี้ยด้วยการซื้อของเครื่องมือเครื่องไม้ประดิษฐ์เนี่ยมันก็ช่วยได้ อาจารย์ก็เลยโอเคเดี๋ยวรับปากเพราะอาจารย์มีลูกศิษย์ที่เป็นเจ้าของบริษัท ที โอ เอ ก็อาจารย์ก็ประสานงานไปที่เพื่อนเขาเพราะอาจารย์ไม่รู้จักส่วนตัวเขาจะมาคุยกับอาจารย์ปฏิบัติครั้งที่แล้วแต่เข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึงระดับเอาง่ายๆนะระดับเจ้าของบริษัทยังเข้าไม่ถึงอาจารย์เลยเพราะอาจารย์จะใครจะเข้าหาอาจารย์ต้องขอคิวมาได้แค่ถ่ายรูปคุยกับอาจารย์ไม่ได้ด้วยซ้ำไป เพราะอาจารย์ไม่มีความให้สิทธิพิเศษกับใครไม่มีทุกคนเสมอภาคกันหมด แต่ยกเว้นแต่เรื่องของการทำประโยชน์ถ้าอาจารย์มีเวลาอาจารย์จะสละให้ถ้าไม่มีเวลาก็เหมือนคนอื่นเหมือนกันนั่งรอไป รอไปเพราะอาจารย์ทำไม่ได้ไงให้คุยคนนี้คุยไอ้คนนี้ก็ต้องคุยคนนี้ก็ต้องคุยมันคุยกันหมดอะ ดารงดารามากันเต็มอะรอกันหมดอะต่างคนต่างรอหมดเข้าไม่ถึงอาจารย์นั้นอะ เพราะอาจารย์ไม่รู้จะให้สิทธิพิเศษยังไงแต่อย่างเงี้ยก็ต้องประสานไปประสานไปเจ้าของกิจการหลายบริษัทมากในการที่จะมีโอกาสเจออาจารย์เจอยาก เจอยากมากอย่าง บริษัทดอกบัวคู่อย่างเงี้ยคุณแม่เจ้าของดอกบัวคู่อ่ะ เขายังไม่มีโอกาสได้เจออาจารย์เลยเจอกันล่าสุดก็คือเขาแบบมานะมาจากบ้านแปดสิบกว่านะมาจากบ้านมาเจออาจารย์ที่ช่องห้า มานะมาเข้ารายการมาดักเจออาจารย์เพราะว่าอยากเจอเนี่ยเพราะว่าเวลาอาจารย์ไปรายการจะไม่มีใครมาล้อมหน้าล้อมหลังใช่ไหมก็จะมีแค่ในรายการเขาก็มานะเดินทางมา มาหาอาจารย์ที่ช่องห้าแล้วก็มามอบกระเช้าให้แล้วก็มาคุยแล้วก็มาเชิญอาจารย์ไปบรรยายธรรมที่บ้านเขา บ้านดอกบัวคู่อาจารย์ก็มีโอกาสไปนอนบ้านเขาครั้งหนึ่งแหละไม่ไม่นานไม่กี่วันมาเนี้ยไปนอนบ้านเรือนไทยที่เขาสร้างให้กับเณรคำเณรคำอะนะ แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้ได้มีโอกาสไปนอนเรือนไทยเดียวกับเณรคำก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ที่ได้นอนหลังเดียวกับเณรคำอะนะ แล้วก็มีคนบอกว่าอาจารย์ระวังนะไปนอนทับที่ทับรอยเขาระวังจะเสียหายเป็นเณรคำนะ เขาบอกว่าคุณแม่ดอกบัวคู่นี่หมดไปเยอะ กับดอกบัวคู่ไอ้ดอกบัวคู่หมดกันเนนคำนี่หมดไปเยอะไอ้ที่ขึ้นเครื่องบินยิ่งขึ้นขึ้นเฮลิคอปเตอร์ถือกระเป๋าหลุยนะ ตอนหลังคุณแม่ดอกบัวคู่ก็เลยแบบเกรงใจเกรงใจแบบว่าพยายามทำอะไรทำบุญอะไรก็จะประมาณในการทำรู้จักมองให้ดีให้รอบคอบก่อน แล้วค่อยเชิญเข้าไปคุณแม่ดอกบัวคู่ก็น่ารักหาภาระมาให้อาจารย์ประจำล่าสุดก็ไปเอารองผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีมาให้อาจารย์คุณแม่ดอกบัวคู่ได้เดินมาหาอาจารย์ก่อนนะอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวผู้รองผู้อำนวยการจะมาคุยเรื่องโรงพยาบาลเขาไม่กล้าคุยเองคุณแม่เลยต้องมาพูดแทนเนี่ยคุณแม่หาภาระให้อาจารย์แล้วจะให้รับภาระในการที่จะหาเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาล ราชวิถีเขากำลังสร้างตึกใหม่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน ให้อาจารย์ช่วยหน่อยโอ้โห หนึ่งพันห้าร้อย เขาขาดเงินบริจาคหกร้อยล้าน แม่เหมือนเราขอคุยคุณลิลลี่ด้วยได้ไหม <laughs> ก็อาจารย์ก็บอกรับปากว่าเออช่วยช่วยเท่าที่ช่วยได้เราทำประโยชน์ตรงไหนได้ก็จะพยายามทำประโยชน์ให้แต่อย่างที่บอกว่าปีหน้าจะทำประโยชน์เพื่อสังคมมากขึ้นแต่ทำได้แค่ไหนคือแค่นั้นถ้าบทบาทมันต้องยุติก็ต้องยุติแค่นั้นให้มองทุกอย่างมันเป็นความทุกข์หมด อาจารย์ไปเห็นความทุกข์ของคนในโลกมันมาก ทุกข์จากการร้องไห้น้ำตาไหลทุกข์จากการติดคุกอาจารย์เห็นทุกข์ตัวแรกคือทุกข์จากการติดคุก อาจารย์พยายามจะสร้างเหตุปัจจัย ที่จะให้ตัวเองเนี่ยเข้าไปในคุกในตารางให้ได้ แต่ไม่ใช่เพราะทำเร็วทำชั่วนะ สร้างด้วยการเอาธรรมะไปบอกสอนเขาเราพยายามจะทำในจุดนี้ให้ได้ เพราะเราเห็นว่าคนที่ติดคุกเนี่ยในเวลาที่เขาติดเนี่ยเขารู้สึกผิดแล้วล่ะ มันมีความเศร้าในการใช้ชีวิตที่เขาต้องโดนกักขัง วันนั้นสิ่งที่อาจารย์ไปเห็นคืออาหาร มาม่า มาม่าลวกอ่ะใส่ลงไปในถาดแล้วก็น้ำซุปอะไรไม่รู้ตักราดเราคิดว่ามันจะอิ่มไหม ไม่อิ่มมันจะดูยังไงก็ไม่อิ่มแล้วตักเดียว ตักเดียวเท่านั้นกินแค่ไหนคือแค่นั้น อาจารย์เห็นแล้วก็แบบ โอ้ยสลดสังเวชเนาะชีวิตคนเกิดมาทั้งที ถ้าเขายอมรับตามความเป็นจริงได้เขาจะมีความสุขในปัจจุบัน แต่ถ้าใครยอมรับตามความเป็นจริงไม่ได้จะมีความทุกข์มากอย่างเมื่อวานเนี่ยมีคนถามอาจารย์คนหนึ่งว่า ถ้าในกรณีที่เขาเนี่ย ไม่ได้ทำผิดเจตนาเขาไม่ได้ผิดแต่หลักฐานเนี่ยมันชี้ไปในทางผิด ผู้ตัดสินพิพากษาเนี่ย จะได้รับผลของกรรมนั้นไหม อาจารย์ก็ตอบว่าต้องดูที่เจตนาของผู้พิพากษา เขาตัดสินตาม หลักฐานที่มี ในเมื่อหลักฐานมันฟ้องไปในทางนั้นหน้าที่เราคือชี้แจงหลักฐานนั้นให้บริสุทธิ์ ถ้าเราชี้แจงไม่ได้เราต้องรับผลของการกระทำของตัวเอง เพราะในเมื่อเราเดินไปสู่จุดนั้นมันมีหลักฐานชัดเจนเขาตัดสินตามหลักฐานก็ไม่นับว่าผิด พอเวลาอาจารย์พูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บผู้พิพากษาเขาเรียกอะไรนะผอ.ทัณฑสถานหญิงก็มาพูดปิดท้าย เขาก็ยกตัวอย่างว่า ในเมื่อหลักฐานมันเป็นอย่างนั้นพวกเราเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้เพราะจำนนด้วยหลักฐาน แต่ถ้าเราสามารถชี้แจงแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองได้ก็เดินออกไปคือ เหมือนพวกผู้คุมเนี่ยเขารู้อยู่แล้ว คนที่ติดคุกอะมักจะคิดว่าตัวเองไม่ผิด หลายคนก็จะคิดว่าตัวเองไม่ได้ผิดอะไรแต่ถูกตัดสินมาอย่างเงี้ย คำถามคือถ้าไม่ผิดมันจะถูกตัดสินเข้ามาได้ยังไงแต่มันก็มีในบางตัวบางคนใช่ไหมเราเห็นอยู่สุดท้ายก็ปล่อยตัวออกมาใช่ไหมไม่ได้ทำผิดแต่ติดคุกไปไม่รู้กี่ปีแล้วอย่างเงี้ยไอ้แบบนี้ก็มี อย่างเงี้ยยกฟ้องจู่ๆยกฟ้องไปอะไรไปแล้วก็ติดคุกฟรีไปต้องไปนั่งชดใช้ชดเชยกัน แล้วจะเอาที่ไหนมาชดเชยนักหนานั่นน่ะมันทุกข์อีกแล้วเห็นไหม วิบากแห่งกรรม กรรมเก่า มันมีด้วยกันทั้งนั้นอ่ะมันไม่มีใครไม่มีกรรมเก่า เพราะฉะนั้นหน้าที่เราเนี่ย เราฝึกภาวนากันทุกวันเนี่ยหลายคนบอกทำไมต้องนั่งสมาธิยุคปัจจุบันเนี่ยชอบถามคำนี้มากเลย นั่งไปแล้วได้อะไรเพราะไม่มีใครสอนเขาว่านั่งแล้วได้อะไร พระเจ้าบอกว่าสุขใดในโลกใบนี้เสมอด้วยความสงบ ไม่มีเลย ถ้าเรานั่งสงบเฉยๆสมมติในขณะเนี้ย เรากำลังทุกข์ใจ เรื่องหนี้สินก็ได้เรื่องความรักก็ได้เรื่องการอะไรสักอย่างแหละทุกข์มากมันเดือดร้อนมากในขณะเนี้ย ถ้าเราสามารถตัดความคิดนั้นทิ้งได้ เราไม่คิดเลยเราคิดว่าในขณะนั้นจะมีความสุขไหม สมมุติเรามีหนี้สินจู่ๆหนี้หายวาบไปเลย เราจะใจชื้นเลยไหม เราจะดีใจขึ้นมาเลยใช่ป่ะ หรือเรากำลังจมเรื่องความทุกข์กำลังเป็นหนี้เป็นสินเจ้าหนี้มาทวงจู่ๆถูกรางวัลที่หนึ่ง มันจะหายไปปิดทิ้งเลยไหม หายไปปิดทิ้งเลยเพราะอะไรทุกข์มันหายใช่ป่ะแต่ประเด็นคือต้นเหตุของความทุกข์มันเกิดขึ้นที่ตรงไหน ที่ใจใช่ป่ะคือมโนกรรมเพราะมันคิดใช่ไหมคำถามคือไม่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้หนี้สินทุกอย่างยังมีหมดแต่ในขณะนั้นเนี่ยหยิบเอาความคิดพวกนี้ทิ้งออกไปหมดเลย ไม่มีความคิดพวกนี้เหลืออยู่เลยสุขไหม สุขเลยเพราะอะไรสุขจากภาระมันทิ้งหมดเลยใช่ป่ะมันไม่คิด ดังนั้นความสงบมันจึงสุขที่สุดแม้ภาระปัญหาจะยังแวดล้อมรอบข้างเต็มไปหมดก็ตามแต่ถ้าเรามีความสุขในปัจจุบันด้วยการไม่คิดถึงความทุกข์นั่นแหละสุขเกิดแล้ว สงบจากอะไรสงบจากกามสงบจากพยาบาทสงบจากเบียดเบียนสงบจากภาระที่เราไปเผชิญมา สงบไหมสงบเมื่อความสงบเกิดขึ้นในใจนั่นแหละความสุข ในขณะที่เราคิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละมารผู้มีบาปกำลังทำอันตรายแก่เรา เราคิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะคิดเรื่องความทุกข์เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องทรัพย์สินสมบัติเรื่องปัญหาหนี้สินต่างๆไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ถูกปะเพราะเราคิดถ้าหยุดคิดมันจะทุกข์ไหม ไม่ทุกข์ตอนนอนทุกข์ไหม ไม่ทุกข์เพราะอะไรมันหยุดคิดมันหลับไง ดังนั้นคนที่จะหาออกจากความทุกข์ตัวนี้โดยมากคือทำอะไรกินเหล้า กินเหล้าเพื่อมันไม่คิดใช่ป่ะเพื่อให้มันลืมเธอ คำถามคือลืมไหม ก็ไม่ลืมใช่ป่ะมันก็จะลืมเฉพาะตอนไหนตอนกินเหล้าเมาแต่อาจารย์ไม่เคยเห็นคนเมามันลืมเลยนะมันยิ่งเพ้อทำไมมันไม่รักกู ไหนว่าลืมไม่เห็นมันจะลืมตัวไหนเลยไม่ไม่ตะวนอยู่กับเรื่องเดิมๆอย่างเงี้ยมันยิ่งกินมันยิ่งเพ้อพรรณนามันเอาจากที่ไหนมาหมดทุกข์ สุดท้ายมันนำไปสู่ความทุกข์ แต่ทุกการแก้แก้ที่ต้นเหตุต้นเหตุคือมโนกรรมคือใจใครกลับไปแก้ไปตัดตรงนั้นได้คือมีความสุขได้ในปัจจุบัน พระเจ้าจึงสอนให้เรากลับไปแก้ไขที่ต้นเหตุ ใครสามารถดับเหตุแห่งความคิดตัวนี้ได้ ดับเหตุแห่งความอยากคือตัณหาตัวนี้ได้ พระองค์บอกว่าคนคนนั้นจะมีความสุขดังนั้นการนั่งสมาธินั่งเพื่ออะไรเพื่อตัดไอ้ตัวนี้แหละออกจากสารระบบในชีวิตเรา อย่างน้อยชั่วคราว พระเจ้าบอกว่า เวลาที่เราภาวนาทำความเพียรเผากิเลส สติเราไปอยู่กับลมหายใจ ในขณะเนี้ยมารผู้มีบาปจะทำอันตรายแก่เราไม่ได้เลย อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนเต่าเนี่ย หดหัวอยู่ในกระดองเพราะสุนัขจิ้งจอกเนี่ยจะมาทำอันตรายแก่เต่าตัวนี้ เมื่อเต่าตัวเนี้ยหดหัวอวัยวะทั้งหมดอยู่ในกระดอง สุนัขจิ้งจอกจะงับงับได้ไหม ไม่ได้แต่เมื่อไรเต่าเนี่ย ขาดสติเพลินประมาทคิดว่าสุนัขจิ้งจอกเนี่ยไม่ได้อยู่เฝ้าแหนตัวเองแล้วก็เลยคลายอวัยวะตัวเองของมาออกมาจากกระดอง สุนัขจิ้งจอกทำอันตรายได้ยัง ทำได้แล้วไอ้สุนัขจิ้งจอกเนี่ยเปรียบอุปมาอุปไมยเหมือนเต่าผู้มีบาป เอ้ย มารผู้มีบาป ตัวเต่าเนี่ยอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนเราที่ไม่ตั้งกายไว้สติไม่ตั้งกายให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับกาย พอเวลาไอ้ตัวเต่าโผล่อวัยวะออกมาสุนัขจิ้งจอกก็งับหัวแล้วฆ่าไปทำอันตรายตามความพอใจของตนก็เรียบร้อยเสร็จกินได้เรียบร้อย ดังนั้นในขณะที่เราเอาสติกลับไปตั้งอยู่กับกายรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกในปัจจุบันขณะมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับกายคตาสติสมาธิ ไม่คิดเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์จอลงที่ลมหายใจหรือจอลงที่พุทโธ ไอ้ตัวนี้จะเกิดอะไรขึ้นมารผู้มีบาปจะทำอันตรายแก่เราไม่ได้เพราะอะไรเราหลบเต่าหลบอวัยวะตัวเองอยู่ในกระดองเราหลบอยู่ในอะไรสมาธิคือความสงบหรือฌาน ในขณะที่เราเข้าฌานเราจะหลบจากมารชั่วคราว มารเนี่ยจะเป็นความคิดก็ได้ มารเนี่ยจะเป็นมารจริงๆก็ได้มารเนี่ยเป็นความตายก็ได้ มารเนี่ยเป็นได้หลายมารมากเลยกิเลสมารก็ได้ กิเลสความอยากได้อยากมีอยากเป็นที่ไม่รู้จักประมาณก็ได้ ราคะโทสะโมหะนี่ก็เป็นมารได้เหมือนกัน ดังนั้น ถ้าเราหลบไปอยู่ในความสงบคือสงบจากการพยาบาทเบียดเบียนด้วยการละนิวรณ์ห้า แล้วรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ ถ้าเราสงบอยู่กับไอ้ตัวนี้ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราหลบจากมารเรียบร้อยแล้วทำอันตรายเราไม่ได้ปลอดภัย ดังนั้นที่ที่ปลอดภัยจากความทุกข์ดีที่สุดในปัจจุบันที่เราทำได้ คือการพักสงบอยู่กับลมหายใจจนกว่าเราจะละนิวรณ์ห้าและเข้าฌานได้ ไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวเหตุตัวปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ย หลบ หลบได้เลยชั่วคราวแล้วความสงบตรงเนี้ยจะทำให้เรามีความสุขมากในปัจจุบัน ในขณะนั้นอาจจะมีความสุข ทำไมบางคนนั่งเข้าฌานได้แล้วมันจึงอิ่มอยู่ในอารมณ์อย่างนั้นไม่ออกไปเลยเพราะมันมีความสุขมันติดสุข พอเวลามันติดสุขเกิดอะไรขึ้นไม่อยากออก กิจการงานใดก็ไม่อยากทำแม้แต่กิจการงานด้านวิปัสสนาคือการพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ไม่อยากทำไม่อยากทำมันเลยเพราะอะไรมันอิ่มเอมอยู่ตรงเนี้ยสุขสบาย ถ้าเราได้ปฐมฌานเป็นบาทฐานเป็นต้นไปนะ เราจะเจอความสุขที่ไม่เคยเจอมาก่อน อาจารย์ท้าเลยว่าความสุขที่เราเคยเจอแม้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็สู้ความสงบจากการได้ปฐมฌานไม่ได้ ไม่มีทางอาจารย์ไม่จริงหรอกหนูไม่อยากดีกว่าหนูขอรู้รางวัลที่หนึ่งดีกว่า ถ้าเราลองดูสักครั้งว่าเราได้และทำได้นะถ้าทำได้สักครั้งหนึ่งเราจะไม่แลกเลยกับของพวกนี้เราจะเอาความสงบตัวนี้เป็นเหตุไอเหตุปัจจัยภายนอกเนี่ยชิลไปเลย ดังนั้นคนที่ได้ฌานเนี่ยจะอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้มีความสุขได้เพราะอะไรมันสงบไงมันไม่ทุกข์คนไม่มีเรื่องอะไรให้ทุกข์อ่ะไม่มีเรื่องอะไรต้องไปแสวงหาให้ตัวเองมีความสุขเพราะมันมีความทุกข์ นั่นแหละสุขที่สุดไม่ต้องไปแสวงหาแต่ถ้ามันยังแสวงหาอยู่ความทุกข์จะเกิดขึ้นเสมอ เพราะมันยังมีการแสวงหาเมื่อแสวงหามันย่อมได้มา เมื่อย่อมได้มาแล้วย่อม สยบมัวเมาในสิ่งนั้น เมื่อสยบมัวเมาในสิ่งนั้นมันก็จะไปคิดนึกติดตึกอยู่กับสิ่งนั้นตลอดทั้งวันทั้งคืนไม่หยุดคิดอ่ะมันจะวนเวียนวนเวียนวนเวียนอยู่ในนั้นตลอดเวลาไม่เคยหยุดเลย ดังนั้นถ้าเราสามารถเดินออกจากมันได้ด้วยการมีตั้งไว้ที่กายคตาสติ มีสติรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ในปัจจุบันขณะหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธวันหนึ่งคืนหนึ่งนั่งสมาธิวันละสิบนาทียี่สิบนาทีเป็นประจำทุกวันอย่าให้หลุดจากตรงนี้นั่งเป็นประจำทุกวัน ตัวเนี้ยมันจะเป็นการฝึกให้เราสงบ มันจะเสริมให้เราสงบเร็วขึ้น ในระหว่างวันรู้เนื้อรู้ตัวยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถรู้ให้หมด ว่าในขณะนั้นเรากำลังทำอะไรอยู่มีสติจดจ่อลงที่พุทโธอย่าให้หลุดไปคิดคิดแต่พุทโธคำเดียวอย่าไปคิดอย่างอื่นรู้แค่พุทโธ ไม่ให้รู้อย่างอื่นรู้เอาอย่างนี้อย่างเดียว ไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยได้เหมือนกันที่ทำให้เราสงบเร็วขึ้นใครทำระหว่างวันดีเวลาไปนั่งสมาธิจะสงบเร็ว ใครทำระหว่างวันไม่ทำเลยเวลาไปนั่งสิจะจะนาเวลานั่งสมาธิจะฟุ้งซ่านมากให้เราสังเกตดูว่าจริงไหมจะฟุ้งสุดๆและใครเดินยืนนั่งนอนระหว่างวันแต่ไม่ภาวนาเลยวันหนึ่งไปภาวนาก็จะฟุ้งซ่านเหมือนกัน ต้องทำมันควบคู่กันรู้ตัวระหว่างวันไม่ปล่อยให้หลุดเลยเดินไปทางไหนรู้พุทโธติดใจว่ากำหนดไว้เลยพุทโธพุทโธพุทโธไม่ให้หลุด ถ้าเรายังปล่อยให้หลุดเรียกว่าเราไม่มีความเพียรพอ ถ้าเรามีความเพียรมากพอเราจะไม่ยอมให้มันหลุดเลยเดินไปตรงเนี้ยเราเชื่อไหมว่าเดินจากปลายห้องเนี้ย มากลางห้องเผลอๆหลุดแล้ว แล้วสักพักเดินไปนิดนึงถึงประตูห้องตายหาลืมระลึกได้เดินลงไปตรงบันไดระลึกได้ใหม่ถึงประตูหลุดอีกแล้ว เดินออกไปกินข้าวทีนี้ยาวเลยลืมหมดเลยนั่งคุยกับคนว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างเนาะเอาละเริ่มละ หลุดเลยทีนี้หลุดยาวรู้ตัวอีกทีนึงก็ละเดินมาถึงหน้าประตูตายหาแล้วเห็นที่นั่งอาจารย์หรือเห็นอาจารย์นั่งอยู่เมื่อกี้อาจารย์บอกให้รู้ตัวนี่วันลืมไปหมดเลยเนี่ยระลึกได้ มันจะเป็นอย่างเงี้ยทั้งวันอ่ะยื้อกันทั้งวัน โสดาบันดึงแบบเนี้ยทั้งวัน โสดาบันเนี่ยหลุดไปนะไม่เกิน สองสาม นาทีไม่เกินห้านาทีดึงกลับ แป๊บเดียวรู้ตัวเร็วมากสุโสดาบันเนี่ย แป๊บเดียวรู้แป๊บเดียวรู้มันเพลินโสดาบันก็ยังเพลินนะไม่ใช่ไม่เพลินนะเพราะยังทำไม่ยิ่งขึ้นไปแต่เขาไม่หลุดแบบเราคือหายไปทีเป็นวันอย่างเงี้ยสองชั่วโมงสามชั่วโมงผมรู้ตัวชั่วโมงนึงถึงรู้ตัวรู้ตัวแป๊บเดียวอ่ะไม่กี่เสี้ยววิลืมอีกแล้ว แต่โสดาบันเนี่ยรู้ตัวยาว แล้วหลุดหลุดเสร็จปุ๊บอีกไม่นานดึงได้รู้ตัวแล้วกลับมากลับมาอยู่แล้วรู้ตัวสักพักหนึ่งหลุดอีก แต่เขาจะรู้ตัวนานมาก เดินจากหัวห้องไปปลายห้องถึงประตูเนี่ยบางทีเพิ่งจะหลุดอย่างเงี้ยหรือบางทีกินข้าวอะไรเสร็จแล้วก็ยังไม่หลุดด้วยซ้ำเขาจะรู้ตัวเร็วมากนั่นคือโสดาบัน คุณสมบัติของโสดาบันเนี่ยคือเขาสามารถละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสการที่เราปฏิบัติธรรมความเพียรสมถะวิปัสสนาคือเพื่อการนี้นะ การของการที่จะเดินไปสู่ความพ้นทุกข์ ดังนั้นการทำสมถะคือความสงบเฉยๆการยอมรับตามความเป็นจริงพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีอะไรเป็นตัวตนของเราเรียกว่าวิปัสสนา ไอ้ ตัวเนี้ย เราภาวนาเพื่อละอะไรละสิ่งแรกเลยเจตนาเดียวในการละคือทำให้เห็นให้ได้ว่าไม่มีอะไรเลยเป็นของเรา ไม่มี ทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมทั้งสิ้นไม่มีอะไรเลยเป็นของเรา เรียกว่าสักกายทิฏฐิเห็นว่าตัวตนไม่มีความเป็นเราเป็นเขาไม่มีของเราของเขาไม่มีมีแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามเหตุตามปัจจัยในปัจจุบันของมันเช่นนั้นเอง เดินตามเหตุเดินตามเหตุปัจจัยเดินตามความเสื่อมเดินตามนู่นตามนี่ไปตามเหตุตามปัจจัยเนี่ยเรียกว่าเหตุและผลเหตุและปัจจัย สักกายทิฏฐิเนี่ยคือเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นของเรา หน้าที่เราคือฝึกแบบที่บอกเมื่อกี้เนี่ยจนกว่ามันจะเห็นได้ว่าไม่มีอะไรเลยเป็นของเรา เนตังมะมะนั่นไม่ใช่เราเนโสหะมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ต้องเห็นสามอย่างนี้ให้ได้ อนิจจังเห็นยังไงเห็นว่าสิ่งใดเป็นทุกข์เนี่ยสิ่งใดไม่เที่ยงคือมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายแตกทำลายเป็นธรรมดาสิ่งนั้นเนี่ยนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนใจของเราเสมอ อะไรเปลี่ยนแปลงได้ทุกข์แน่นอนกาแฟหมดก็ทุกข์ กาแฟไม่อร่อยก็ทุกข์กาแฟเย็นเกินไปก็ทุกข์กาแฟร้อนเกินไปก็ทุกข์ให้เราเห็นอย่างเงี้ยว่ามันอนิจจัง พอเวลามันร้อนจัดก็เลยวางไว้ให้มันเย็น พอเวลาเอามากินเย็นเกินไปอีกไม่พอดีทุกข์ไหมทุกข์อีกแล้วเอาไปอุ่นดีกว่าเมื่อกี้บอกให้เย็น พอเวลาเย็นไม่อร่อยเอาไปอุ่นให้ร้อนร้อนเสร็จปุ๊บเอามาตั้งใหม่ร้อนอีกแล้วเอามาตั้งใหม่เปลี่ยนแปลงไหมเปลี่ยนแปลงแปรปรวนตลอดเวลาให้เรายอมรับตามความเป็นจริงว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายแตกทำลายอยู่ตลอดเวลาอย่าเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในมันมีก็มีไปเป็นก็เป็นไปอย่าไปทุกข์ร้อนกับมันให้เรารับรู้ในเหตุปัจจัยเหล่านี้ตลอดเวลา อย่างเงี้ย นี่คือการเห็นพยายามฝึกเห็นว่าไม่ใช่ตัวตนของเรา ด้วยการยอมรับตามความเป็นจริงเนี่ยว่ามันทุกข์ สิ่งใดไม่เอ้ยว่าว่าไอ้เนี่ยมันมันไม่มันไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนเสมอ พระเจ้าจะบอกสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ ความทุกข์ก็คืออะไรอ่ะการพลัดพรากจากสิ่งเนี้ย การที่สิ่งเนี้ยไม่ยอมเป็นไปตามความพอใจของเราการที่สิ่งเนี้ยไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไปตามกระบวนการที่เราวางแผนไว้ นี่เรียกว่าความทุกข์ เพราะฉะนั้นตัวความทุกข์เนี่ยสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์เนี่ยสิ่งนั้นเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนจริง มันอาศัยแต่ละเหตุเกิด อาจารย์ถามว่ากาแฟมีตัวตนไหม ทำไมถึงไม่มี กินเข้าไปหมดไหม หมดยัง เมื่อเช้ากินกาแฟมายัง กินแล้วหมดยัง อีกาแฟแก้วนั้นยังอยู่ไหม เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงถ้าจะกินใหม่ต้องไปทำอะไร ไปชงใหม่ใช่ไหมทุกข์แล้วใช่ไหมต้องไปทุกข์ร้อนในการหากาแฟแก้วมามากินเพราะกาแฟแก้วแรกเสื่อมไปแล้ว อนัตตาไหม ไม่มีตัวตนไหมกาแฟ สรุปมีตัวตนไหม ปัจจุบันมีตัวตนไหม ไม่มีเพราะอะไรมันหมดไปแล้วไง มันยังอยู่ในร่างกายเราไหม เผลอๆไม่อยู่น่าจะเยี่ยวทิ้งไปแล้วก็ได้นะ มันไม่แน่ใช่ไหม เนี่ยเรียกว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นแหละเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นแหละเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนจริงเลย
อาจารย์คะถ้าอย่างสมมติอันนี้เป็นทุกข์อย่างกาแฟเนี้ยเป็นทุกข์ แต่เราไปทำไปอุ่นแล้วพอเราเอามาดื่มแล้วเรามีความสุข อย่างเงี้ยมันก็ทำเพื่อให้ได้ความสุข ทุกก่อนแล้วก็มาสุข
แล้วสุขก่อนแล้วมันจะทุกข์อีกไหม เห็นไหมมันเกิดดับเห็นป่ะมันสุขตลอดได้ไหมล่ะ พอเวลากาแฟหมดฤทธิ์ยังสุขอยู่ไหม
สุข สุขยังสุขอยู่
กาแฟหมดฤทธิ์ยังสุขอยู่ไหมถ้าสุขอยู่ต้องไม่กินกาแฟนะ
ยังไม่ได้เวลา
อ่าพอเวลาได้เวลาทุกข์ไหม ทุกข์แล้วใช่ไหมพอเวลาได้เวลาในการกินกาแฟเริ่มทุกข์ใช่ป่ะอาหารก็เหมือนกันตอนกินมีความสุขไหมสุขเพราะความเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์เวลาหิวทุกข์กลับมาอีกแล้วไหม ทุกข์อีกแล้วเพราะอะไรมันต้องกินไง เพราะเหตุปัจจัยต้นเหตุคือการเกิดไง เกิดมีเรามันจึงต้องกินไง ถ้าไม่กินมันจะทุกข์ไหม มันก็จะทุกข์เรื่องอาหารไม่ได้ แต่พอเวลามันกินเข้าไปวู้มันสุขมากเลยพออิ่มกำลังมีความสุขสักพักหนึ่งเดี๋ยวตอนเที่ยงขึ้นมาบ่ายมาเริ่มทุกข์ไหม ทุกข์เพราะอะไรเริ่มง่วงใช่ไหม เริ่มทุกข์เลยนะสักพักหนึ่งตกตอนเย็นหกโมงทุ่มหนึ่งเราไง อาหารหมดหิวอีกแล้วทุกข์ไหมทุกข์ก็ต้องไปเดือดร้อนหาอะไรกินอีกแล้วใช่ป่ะนี่แหละมันจึงนำมาซึ่งความทุกข์ตลอดเวลา ในสมัยพุทธกาลเนี่ย มีคนถามพระพุทธเจ้าว่าระหว่างพระองค์กับเจ้าพระเจ้าพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ใครเนี่ย พระเจ้าปเสนทิโกศลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งระหว่างพระพุทธเจ้ากับ พระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งเนี่ย ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ปกครองแผ่นดินแผ่นฟ้าเนี่ยมากมายมหาศาลขนาดนั้นร่อนรวมเงินทอง ถามพระพุทธเจ้าว่าระหว่างพระองค์กับกษัตริย์รูปนั้นเนี่ยใครมีความสุขมากกว่ากัน พระพุทธเจ้าบอกว่า เรามีความสุขมากกว่า ก็ถามว่าทำไม พระเจ้าเลยยกตัวอย่างเธอลองให้กษัตริย์องค์นั้นเนี่ย ทำให้ตัวเองมีความสุขตลอดเจ็ดวันทำได้ไหม โดยไม่มีความทุกข์เข้าแทรกเลยเราคิดว่าเป็นไปได้ปะ ไม่ได้เพราะอะไรเดี๋ยวก็มีเรื่องทหารมาเรื่องหัวเมืองมาเรื่องอาหารการกินมาแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าเราตถาคตสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขล้วนๆอย่างเดียวตลอดเจ็ดวันได้เลย เทียบกันได้ไหมไม่ได้แล้วสรุปใครมีความสุขกันพระพุทธเจ้าบอกพระองค์มีความสุขกว่า แค่กษัตริย์เนี่ยให้มีความสุขตลอดเจ็ดวันต่อเนื่องทำไม่ได้เลยเอาแค่สามวันต่อเนื่องทำได้ไหมพระพุทธเจ้าไล่ไปไล่ไปไล่ไปแม้แต่วันเดียวก็ทำไม่ได้ที่จะให้มีความสุขตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงโดยที่ไม่มีไม่พอใจพอใจเลย ข้าทาสบริวารทำถาดลงเราคิดว่าเขาโกรธไหม โกรธปฏิบัติรับใช้ไม่ดีโกรธไหมโกรธมันเกิดอารมณ์ไม่พอใจตลอดเวลาบริการไม่ดีโกรธไหมโกรธอาหารการกินวันนี้ไม่เหมาะโกรธไหมโกรธลูกทำไม่พอใจโกรธไหมโกรธเป็นโกรธมันไม่พอใจตลอดเวลาจะเอาอะไรมาสุขได้ตลอดความสุขจึงตั้งอยู่ไม่ได้ตลอดความทุกข์จึงตั้งอยู่ได้ไม่ตลอดความเฉยๆจึงตั้งอยู่ได้ไม่ตลอดเพราะอะไรอารมณ์ทั้งหลายไหลรวมเรียกว่าเวทนา เวทนาทั้งหมดไหลลงสู่ความทุกข์ แล้วจะบอกว่าความทุกข์เป็นความสุขก็ไม่ได้ความสุขเป็นความทุกข์ก็ไม่ได้เฉยๆเป็นสุขเป็นทุกข์ก็ไม่ได้เพราะอารมณ์ทุกอารมณ์ไหลสู่ความทุกข์ทั้งสิ้น ดังนั้นทุกอย่างในโลกธาตุนี้ทุกข์ทั้งหมด ไม่มีอะไรสุขจริงมีแต่